สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะครับ ครับมาฮอดแล้วครับสำหรับตัวเลขครับมื้อนี้ก็เป็นของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ครับเพิ่นได้ส่งมาแล้วครับสำหรับตัวเลขครับ ปกติเพิ่นก็ส่งมาจังซี่แหละครับแต่ว่าทางช่องก็บ่มีเวลาได้ออกเนาะครับเนาะครับ ทางช่องก็เฮ็ดเวียกแนวอื่นอยู่ครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นของเก๋ใหญ่ล่ะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับงวดที่แล้วเป็นจังไดแน่นอนครับวันศุกร์ล่ะครับ วันศุกร์ก็มีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับ ก็คือสิร่ำรวยร่ำรวยเนาะครับเนาะครับรับทรัพย์กันไปหลายๆคนครับ สำหรับเก๋ใหญ่เขามาแล้ว เจ็ดงวดเจ็ดงวดงวดนี้เป็นงวดที่แปดเนาะครับเนาะครับงวดนี้เป็นงวดที่แปดครับทำลายสถิติไปแล้วครับสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่ครับ เข้ามาเรื่อยๆครับ เข้ามาแต่เจ็ดพุ่นละเจ็ดสามเจ็ดสี่ครับหลุดมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับหกศูนย์ก็มีครับ เข้ามาหลายงวดแล้วครับครับการันตีได้เนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับอันนี้เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขรัฐบาลไทยเพิ่นก็ยังบ่ได้ส่งมาล่ะครับสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับเบิ่งลาวไปก่อนครับ ครับ ครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วครับงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดครับวันศุกร์ล่ะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดครับสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่ครับ สำหรับวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดตัวเลขของเก๋ใหญ่ให้รูดไปที่หากับศูนย์ครับ เลขที่ออกครับเลขที่ออกครับมาเบิ่งนะครับเนาะครับ เลขที่ออกเป็นหกครับหก หกเจ็ด ศูนย์ ห้าครับ ของเพิ่นเขาโตกลับครับเป็นโตกลับ เลขก็ออกศูนย์ห้าเนาะครับเนาะเลขราง เขาเต็มเต็มแล้วครับ เป็นเลขรางศูนย์ห้าครับเขางามครับ เพิ่นให้มาหากับศูนย์กับเขาหมดแล้วครับบ่ต้องเว้ากันมากมายเนาะครับเนาะครับหากับศูนย์นี่ครับผ่าน เด่นศูนย์ก็ได้เด่นหาก็ได้ครับ สำหรับเลขวินของเพิ่น เพิ่นให้ไปที่ ศูนย์สี่แปดห้าครับ ก็เข้ากับศูนย์กับหาคือเก่าแหละครับเพราะว่าเพิ่นจับมาแค่นี้ครับ ครับสำหรับเลขเพิ่นจับคู่มากับกลมเด่นกับศูนย์ห้าครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับ สุขโชคมันมาน้ำกันครับ กลมเด่นครับบ่ต้องซื้อหยังเยอะมากมายครับซื้อตัวเดียวครับ กลุ่มเด่นไปเลยครับห้า ห้าศูนย์ครับแต่ว่ามันเป็นตัวกลับครับ ครับบอกอยู่เนาะครับเนาะครับบนล่างก็ว่าไปครับกลับเอาครับ ก็มีห้าศูนย์ศูนย์สี่แปดศูนย์ครับ สำหรับ หาเพิ่นให้แปดห้าห้าสี่ห้าหนึ่งครับ เป็นห้าหนึ่งครับ เพิ่นบ่มีตัวรองนะครับเนาะงวดที่แล้ว เลขสามตัวกับแปดห้าสี่ครับ โอ้เกือบแตกสามตัวบนตัวครับนี่ครับหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันครับ หนึ่งกับเจ็ดนี่เป็นตัวเดียวกันครับเพิ่นให้หนึ่งห้าศูนย์ เกือบแตกสามตัวนะครับเนาะครับ หนึ่งห้าศูนย์ เจ็ดเลขที่ออกสามตัวกับเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์นี่ครับ เจ็ดศูนย์ห้าครับเจ็ดศูนย์ห้าครับครับ ก็ถือว่าโอเคครับงามๆแล้วครับเนาะครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคอมเมนต์มานำแน่ครับเป็นจังไดแน่ผู้ใดล่ำผู้เรื่อยๆครับ ครับคอมเมนต์มาพร้อมนะครับเด้อครับ ครับไปต่อครับไปต่อวันจันทร์ครับมื้ออื่นครับมื้อนี้เป็นเป็นวันอาทิตย์แล้วครับเนาะครับ วันจันทร์ เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ล่ะครับลาวพัฒนาครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ลาวพัฒนานะครับ วันที่ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ กุมภาครับกุมภาพันธ์ หกแปดเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขครับสำหรับตัวเลขของเจใหญ่เมืองทองครับ เจใหญ่เมืองทองครับหลุดไปที่ ตัวหลุดครับหลุดไปเลยครับ หลุดไปที่ห้า โอ้ครับครับโทษโทษโทษครับ หลุดไปที่สอง สองกับศูนย์ครับสองกับศูนย์ เลขวินครับเอาไปวินเอาครับ เลขวินเพิ่นให้ไปที่สอง ศูนย์ ห้า หก ครับเอาไปวินนะครับเด้อครับ ศูนย์สอง ห้าหกครับอันนี้เป็นเลขวิน ตัวเลขวินงามๆครับ ครับสำหรับจับคู่ครับเอาจับคู่ที่นี่ ก็มี สองศูนย์ สองศูนย์ สองสอง สองสอง สองหก สองหกครับ สองหก ศูนย์เจ็ดครับศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์หกครับ มักศูนย์จับศูนย์เลยครับ มักศูนย์ครับอันนี้เป็นศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดครับมีสามตัวครับ ครับสำหรับเลขสองตัวครับสองตัว เก๋ใหญ่หายไปที่สอง สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ สองสองศูนย์ สองสองศูนย์ครับ ครับนี่เป็นตัวเลขของ เก๋ใหญ่เมืองทองครับเป็นลาวพัฒนาแหละครับ เก๋ใหญ่เมืองทอง เก๋ใหญ่เด้อครับเด้อนี่ครับเก๋ใหญ่ เก๋ใหญ่เมืองทอง ครับ ติดตามกันไว้ครับกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อครับสำหรับตัวเลขอ้าวเพิ่นกลมให้ตัวใดแน่ครับ ถ้าบ่มักตัวกลมก็ จับเอาวินของเพิ่นก็ได้ครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ ครับมื้ออื่นครับ กลุ่มเด่นไปที่สองนะครับเด้อครับ สองร่องศูนย์ล่ะครับตัวร่องของเพิ่น ก็เลขวินครับเอาไปจับวินเอาครับ กลุ่มเด่นไปศูนย์สองครับ ตัวร่องเป็นศูนย์หกครับ ศูนย์หกครับ เลขมาใกล้ๆกันเนาะครับเนาะครับกับบ่ บ่เกินกันหลาย สองสอง ก็มีศูนย์ สองศูนย์สองสอง สองหก สองหก ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หกครับ มีศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หกครับมันออกศูนย์ห้าเอางั้นครับ สองห้าศูนย์ สองสองศูนย์ครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับแคปหน้าจอไว้ครับครับทางช่องกาบ่มีหยังหลายแล้วครับขอให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อครับ ครับอันนี้เป็นตัวเลขของเจใหญ่นะครับเด้อครับเจใหญ่ลาวพัฒนาครับ งวดที่แล้วก็แตกห้าศูนย์แล้วครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องแล้วครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับโชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับเฮงเฮงปังปังพอกันไหมนะครับเด้อครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ